คุณผู้ชมคะช่วง High Special วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ PSU Clinical Training Center ค่ะ ศูนย์นี้ค่ะได้มีการจัดตั้งขึ้นนะคะในการที่จะพัฒนาทักษะเรื่องของการดูแลรักษาผู้ป่วยให้กับบุคลากรของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ปัจจุบันศูนย์นี้ค่ะกลายเป็นศูนย์ที่มีความสำคัญและก็จำเป็นในการที่จะเพิ่มพูนทักษะของบุคลากรเหล่านี้ให้มีความสามารถที่เพิ่มมากขึ้น รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรติดตามใน High Special วันนี้ค่ะ
PSU Clinical Training Center หรือศูนย์ฝึกทักษะจำลองทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ให้บริการวิชาการในการพัฒนาคุณภาพการดูแลรักษา เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการดูแลผู้ป่วย โดยฝึกให้กับแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งในหลักสูตรก่อนและหลังปริญญาตามหลักสูตรแพทยศาสตร์ เทียบเท่ามาตรฐานระดับสากล รองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์ พุทธวิบูลย์ คณบดีคณะแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เปิดเผยว่า ศูนย์ PSU Clinical Training Center ตั้งอยู่บริเวณชั้น หก ของอาคารแพทยศาสตร์ศึกษาราชนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ภายในศูนย์มีความพิเศษคือ การจำลองการรักษาที่คล้ายกับแพทย์ที่ต้องพบในการปฏิบัติงานจริง เทียบเท่ามาตรฐานระดับสากล โดยแบ่งเป็น สาม ส่วนคือ หนึ่ง Communication and History Taking มีการจำลองห้องผู้ป่วยภายนอก สิบสอง ห้อง ภายในห้องมีโต๊ะและเตียงตรวจผู้ป่วย สามารถบันทึกวิดีทัศน์เพื่อนำมา feedback ได้ภายหลัง และอาจารย์ผู้สอนสามารถสังเกตกิจกรรมผ่านกระจกห้องตรวจทุกห้องได้ สอง Simulation Training การจำลองเหตุการณ์ต่างๆ โดยผ่านหุ่นจำลองรูปแบบต่างๆ ภายในศูนย์ สาม ซี พี อาร์ Training การจำลองการช่วยชีวิตโดยหุ่นจำลอง อาทิ หุ่นช่วยชีวิตผู้ใหญ่ หุ่นช่วยชีวิตเด็กโต และหุ่นช่วยชีวิตเด็กทารก
ศูนย์ฝึกทักษะทางคลินิก ที่เราเรียกว่า Simulation Center เพื่อให้ บุคลากรอาจารย์นักศึกษาพยาบาลได้หัดฝึกทักษะก่อนที่จะไป ทำกับคนไข้จริงๆนะครับ แล้วก็ศูนย์เนี่ยเราได้วางแผนเพื่อให้มีการประเมินแล้วก็รองรับหลักสูตร สำหรับที่ทุกคนจะต้องผ่านก่อนไปทำงานก่อนจะจบออกไปเป็นแพทย์จริงๆ และจบเป็นแพทย์แล้วก็ยังมาฝึกทักษะเพิ่มขึ้นได้ตามตามความต้องการของแต่ละหลักสูตรด้วยครับ ห้องฝึกนี้ใหญ่ๆก็จะเป็นห้องฝึกการซักประวัติการตรวจร่างกายนะครับ การฝึกการฟื้นคืนชีพนะครับ ฝึกผ่าตัด แบบส่องกล้องแล้วก็ฝึกจำลองสถานการณ์ในแต่ละแต่ละสถานการณ์ต่างๆ เช่น อุบัติเหตุหมู่นะครับ สถานการณ์ของผู้ป่วยหลายๆ หลายๆสถานการณ์ ซึ่งแล้วแต่ความต้องการของหน่วยงานว่าอยากละอยากให้เราสร้างสถานการณ์เป็นแบบไหน คนไข้ปวดท้อง คนไข้ตกเลือด หรือคนไข้หายใจไม่ออก เราเราสร้างสถานการณ์ได้หมด เหมือนจริงครับ เหมือนจริงเลยครับ
Clinical Training Center จะส่งผลดีต่อการรักษาผู้ป่วยในอนาคต จากการให้แพทย์ พยาบาล หรือบุคลากรทางการแพทย์ ฝึกความเชี่ยวชาญ และความชำนาญ นอกเหนือจากการเรียนด้านทฤษฎีเพียงอย่างเดียว ในปัจจุบัน PSU Clinical Training Center รองรับการฝึกอบรมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งในหลักสูตรก่อนและหลังปริญญาตามหลักสูตรแพทยศาสตร์ ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ วิธีการรักษา และแนวทางการปฏิบัติต่อผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลดีต่อผู้ป่วยในอนาคตที่มั่นใจว่า แพทย์ พยาบาล หรือบุคลากรทางการแพทย์ จะมีความเชี่ยวชาญและความชำนาญในการรักษาเพิ่มมากขึ้น ผ่านการเรียนรู้ทั้งด้านทฤษฎีและการฝึกปฏิบัติ โดยมีเป้าหมายเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญ สุวรรณี สานิ รายงาน